สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เอกสารหลุดพนักงานโรงแรมดังได้ฉีดไฟเซอร์กันหมดทุกคน ทั้งที่ด่านหน้ายังได้กันไม่ครบ ประเด็นการเรียกร้องวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงเข้ามาให้คนไทยใช้ ถือเป็นวาระร้อนแรงที่สุดของปี และในที่สุดสหรัฐอเมริกา ก็บริจาควัคซีนไฟเซอร์ล็อตแรก หนึ่งล้านโดสเข้ามาให้ไทยได้ใช้ ซึ่งมีการตกลงกันว่าจะให้บุคลากรด่านหน้ากว่า เจ็ดแสน คนได้ฉีดก่อนถัดมาเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงคนท้องเด็กที่มีโรคประจำตัวผู้สูงอายุ ซึ่งมีจำนวนมาก ล่าสุดเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ ได้แชร์เอกสารจำนวนหนึ่ง ซึ่งระบุว่าเป็นเอกสารหลุดจากโรงแรมแห่งหนึ่งที่มีพนักงานนับร้อยคนเข้ารับการฉีดไฟเซอร์ ทั้งที่บางจังหวัดยังไม่สามารถฉีดให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงได้ตามข้อตกลงที่เกิดขึ้นโดยเอกสารดังกล่าวมีชื่อและตำแหน่งของผู้ฉีดพร้อมระบุว่าเป็นการฉีดวัคซีนเข็มสามและข้อความจากไลน์ที่ระบุว่าห้ามนำเอกสารดังกล่าวโพสต์ลง เฟซบุ๊ก เด็ดขาด โดยโพสต์ดังกล่าวระบุว่าเอกสารหลุดพนักงานโรงแรมแห่งหนึ่งย่านถนนวิทยุได้ฉีดไฟเซอร์กันหมดทุกคนเลยครับ ในขณะที่ด่านหน้ายังได้กันไม่ครบ แต่มีกลุ่มใหม่มาอีกแล้ว อาทิตย์นี้น่าจะมีอีกร้อยกว่าคน แถมมีการสั่งห้ามเอาข้อมูลการฉีดมาลง เฟซบุ๊ก ประเด็นดังกล่าวทำให้ชาวเน็ตข้องใจ แต่ก็มีข้อสงสัยว่าอาจจะเป็นโรงแรมที่ใช้เป็นสถานที่กักตัวหรือไม่ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว ขอบคุณครับ